สวัสดีครับขอจะนั่ง Re-Fav ครับวันนี้ผมว่าน้องหลายคนมีคำถามนะฮะกับคนที่ อยู่ในกลุ่มนะฮะที่หาข้อมูลเกี่ยวกับตัว BOSS GX-100 นะฮะ เนื่องจากราคามันค่อนข้างสูงเนาะเรา BOSS GX-100 มาก็ สองหมื่น กว่าอย่างเงี้ยนะแล้วก็มีหลายคนแบบไปเปรียบเทียบกับพวกเอฟเฟกต์รุ่นใหม่ๆที่เป็นงานจีนอะเนาะหลายอย่างที่มันสามารถทั้งโคลนได้ทั้งใส่ IR ได้ใส่แอมได้อะไรประมาณนั้น มันต่างกันกับ ของแพงแบบนี้ไหมเอาว่างั้นอ่ะมันมันหลัก สองหมื่น กับหลักพันอ่ะนะมันแค่พันกว่าบาท กับไอเนี้ยมันต่างกันมากขนาดไหนแล้วก็ BOSS GX-100 เนี่ยมันไม่สามารถใส่แอมได้ แต่ว่าเขามีอัปเดตอัปเดตใส่พวกเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมมาให้เนาะเป็นเอฟเฟกต์เสียงแตกมันก็จะคล้ายๆกับคือการจำลองหัวแอมนั่นแหละนะมันก็จะเป็นเสียงแตกเสียงอะไรประมาณนี้ที่เขาเพิ่มเข้ามาให้อยู่ตลอด เดี๋ยวก็จะมีการอัปเดตเพิ่มขึ้นไปอีก แต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยตัวมันเนี่ยมันก็มี เขาเรียกว่าครบแล้วล่ะมีครบแล้วสำหรับแอมในตำนานและพวกอะไรต่างๆนะพวก เป็นของ เจ ซี อะไรเงี้ยเป็น Jazz เป็น Blue เป็น Mesa เป็นอะไรอย่างนี้เนาะ อะไรนะ Bogner หรือว่า Fender Twin Twin Reverb Twin Combo อะไรประมาณนั้น เขาก็มีให้หมด British แอมที่เป็น Marshall พวกอะไรอย่างนี้เนาะมีหมดนะฮะพวกนี้หัวแอมเป็นเป็นหัวแอมที่เป็นที่นิยมสำหรับคนที่ใช้อยู่แล้ว แล้ววันนี้ก็คือเหมือนกับว่า แล้วการที่เราจะ ใส่ IR เข้าไปเพิ่มเนี่ยมันมีผลมากมายขนาดไหน เดี๋ยวมาลอง IR กันดีกว่า เนื่องจากมัน มันเขาไม่ได้ให้เปิดให้เราเอาแอมใส่เข้าไปนะ ผมว่าแอมเขาเสียงมันดีอยู่แล้ว เสียงมันคมชัดมากๆอยู่แล้ว ถ้าเทียบกับของพันอย่าไปพูดถึง <laughs> คนละเรื่องนะ ไม่เหมือนกันเลยนะฮะ เนื่องจากผมก็มีทั้ง BlackBox TANK-G แล้วก็ Sonicake อะไรเงี้ยเนาะ มันของราคาพันสองพันบาท ก็อย่าไปเทียบกันคนละเรื่องกัน มันห่างไกลกันมากเนาะประมาณนั้น ถ้าเราไปเล่นจริงๆ กับการบันทึกเสียงมันก็ค่อนข้างที่จะต่างกัน นะฮะ ก็หลายๆอย่างมันก็อยู่ที่คนปรับด้วยคนอัดด้วยอย่างผมเนี่ยผมเป็นคนอัดเสียงที่ไม่ค่อยสม่ำเสมอเช่นบางทีผมไม่อัดกับตู้นู้นแล้วปรับไมค์ไม่ดีมันก็จะเป็นออกแหลมบ้างออกอะไรบ้าง หรือบางคนก็บอกว่ามันอะไรเงี้ยมันแย่มันบี้มันแบนก็เป็นไปได้อีกนะหลายๆทางผมก็เลยใช้วิธีการเอาไปเลยดีกว่า <laughs> เอา ยู เอส บี ไปเลยนะให้มันเป็นเสียงของตัวนั้นปะเดี๋ยวไปฟังดูถ้าเกิดว่าเดี๋ยวไปบอกด้วยว่ามันสามารถใช้ IR ได้อีกกี่ตัวสำหรับสำหรับ user ของ BOSS GX-100 นะเนี่ยใส่ IR เพิ่มเข้าไปแล้วทำยังไงเล่นง่ายขนาดไหนนะฮะ เดี๋ยวจะใช้เสียงมาตรฐานทั่วไปนี่แหละไปไปดู โอเค มากันที่หน้าจอนะฮะ ก็ นี่เดี๋ยวจะเล่นใน Tone Studio ดีกว่า จะได้เห็นเห็นชัดเนาะว่าเราใส่ IR เข้าไปยังไงนะฮะเขาจะมีเมนูชื่อ นี่เลย IR Loader นะฮะกดเข้ามาได้เลย User ที่เราสามารถที่จะ ใช้แยกออกจาก Original นะที่เขามีอยู่แล้วใน Preset เนี่ย อีก สิบหก ตัวนะฮะเราสามารถใส่ User เข้าไปได้อีก สิบหก นะฮะนี่ ไม่เกี่ยวกันกับของที่อยู่ในเครื่องนะ แยกออกมาได้อีก สิบหก ตัวนี่ผมลองใช้ตัวมันเป็น Twin นะ Twin ก็คงเป็น Fender เนาะอ่า Twin เดี๋ยวเดี๋ยว ก็คือเลือกโหลดแบบนี้ง่ายๆเลย นี้ถ้าเกิดว่าเราโหลด คิดว่าน่าจะรู้จากที่โหลดตัวนั่นกันพอสมควรแล้วเนาะสำหรับ IR มันใส่ IR อะไรก็ได้นะฮะ ถ้าเกิดว่ายิ่งเราใช้ IR ที่เขาทำไฟล์เสียงที่มันละเอียดขึ้นเสียงมันก็จะคมชัดมากขึ้น อันนี้ ถ้าของตัวเดิมเนี่ยผมว่าของตัวเดิมแล้วเสียงโคตรดีอยู่แล้วเนี่ยมันอยู่ในนี่นะนะใน amp กดเข้าไปใน amp เปิด amp เสร็จปั๊บอยู่ใน เอส พี type เอส พี type คือ speaker เนาะ speaker type นะเราสามารถที่จะเลือกได้ในตัวเดิมเขามีอยู่แล้วนะ มีปิด มี original มีหนึ่งคูณแปดนิ้วนะหนึ่งคูณสิบ นิ้วหนึ่งคูณสิบสอง นิ้ว แล้วก็สองคูณสิบสอง สี่คูณสิบ สี่คูณสิบสอง แปดคูณสิบสอง จากนั้นก็จะเป็นของเบสนะฮะ บี หนึ่ง นี่เราสามารถใช้ IR เบสมาใส่ด้วยก็ได้ เนื่องจากตัว BOSS GX-100 รองรับทั้งกีตาร์และเบสนะ ประมาณนั้นนี่ผมใส่ใน user หนึ่ง เห็นไหม user หนึ่ง ไม่มีแล้ว เพราะว่ามันเป็น Twin นะฮะ Twin เจ็ดสิบสามเนี่ยเราจะมาเล่นกับ Twin Combo หรือ Twin Combo Deluxe Combo อะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็เป็นส่งพวกเสียง clean ทั่วไปอ่าประมาณนั้นคือนี่ cab เป็นของ Fender วันเถอะอ่า ประมาณนี้ เราลองไป Deluxe Combo นะ นี่เปลี่ยน amp นะ อ่ะใครได้กลิ่นอายที่เป็นแบบแนว Fender บ้าง Twin เช่นกันเนาะสำหรับ BOSS GX-100 ก็ต้องจับคู่ไปเหมือนกันนะสำหรับ ตัว amp และ cab ประมาณนั้นก็ต้อง match กันนะโดยทั่วไปเราก็อย่างเช่นอันนี้เป็น Bogner อย่างเงี้ยเรามาใส่กับตัว cab ที่เป็น Twin มันก็จะแปลกๆหน่อยเห็นไหม ก็ออกย่านแหลมเนาะเนื่องจาก Fender เขาเน้นไปทาง งาน clean งาน crunch ประมาณนั้นนะเนาะแต่ถ้าบอกเป็นพวก เจ ซี อย่างนี้ อ่ะทำมาเรามาลองเลือกกันดูนะฮะก็กดเข้า IR Loader กดคำว่าโหลดได้เลยนะฮะจากนั้นเราก็ไปที่ IR ที่เราโหลดมาเนี่ยอย่างนี้เป็นมี Fender Twin อย่างนี้นะเป็น IR อย่างเดียวเนี่ย IR เยอะแยะไปหมดนะที่โหลดมาจากพวกเอ่อ Reddit แล้วหรือว่าเป็น Tone Hunt เยอะแยะนะ อันนี้เขามีอะไรอ่ะ เยอะไปหมดอ่ะผมลอง พวก Marshall พวกอะไรมันก็มีในตัวของมันอยู่แล้วเนาะ นี่ ลองหา cab อะไร cab วง cab เบสมันก็ใส่ได้นะไม่มีปัญหา อันนี้เขาเขียน สี่สิบแปด นะก็แปลว่าเขาทำไฟล์ สี่สิบแปด กิโลเฮิรตซ์เนาะเป็นของ Yamaha ดูสิ เห็นไหมโหลดเสร็จปั๊บมันก็คิดขึ้นว่า now loading อยู่ อ่าจากนั้นก็จะเลือกไว้ที่ไหนอ่าผมจะเลือกไว้ที่เดิมในใน user หนึ่งก็ไปทับตัว Twin ไปเลย <laughs> เห็นไหมมันเข้าแล้วนะเรียบร้อยเข้าเสร็จปั๊บเราก็มาที่แอมแล้วก็เลือกตัวนี้ Yamaha มันเปิดอยู่แล้วนะ โป่งนะมันมีความเสียงโป่งขึ้นอย่างนี้ เฮ้ยมันมีความโป่งจริง เสียงมันโป่งขึ้นนะจริงๆแล้วนี้ใช้แอม เจ ซี อยู่นะ แต่ถ้าบอกว่ามันเป็นแอมตัวอื่นเนี่ยลองลอง ใช้ Natural ดูสิมันเป็นไง แต่จริงๆของเขาอ่ะเขามีตัวที่เป็น อะคูสติกอยู่นะ acoustic sim นี่ ผมใส่ acoustic sim เข้าไป นี่ ควรจะเปิดแอมดีกว่า <laughs> อ่าเดี๋ยวผมเปิด acoustic sim ก็คือจำลองเสียงอะคูสติกอยู่นะแล้วเดี๋ยวใส่กับ เจ ซี นะฮะ นี่เปิดไป เสียงออกเป็นกีตาร์โปร่งเลยนะเหมือนเหมือนกีตาร์โปร่งไฟฟ้าตัวหนึ่งนะมันมีความเสียงโปร่งๆอยู่ข้างในอ่ะใช้ได้เลยนะเยอะมากนะไม่มีทั้ง Taylor มีอะไรเยอะแยะไปหมดเดี๋ยวลอง ที่มันเป็นไม่รู้ว่าโหลดอะไรมาบ้างที่เป็นแบบโหดๆหน่อย อ่ะมาลอง Orange อันนี้ Mesa ลอง Mesa ก่อนแล้วกัน เพราะว่าอย่าง cab ที่เขาบอกเนี่ยเขาไม่ได้บอกเนาะว่ามันเป็น cab อะไรสี่คูณสิบสองอะไรไม่ได้บอก ทีนี้เราใส่ก็คือเจาะจงไปเลยนะฮะว่าจะเป็น เอ่อ Mesa เป็น อะไรอย่างเงี้ย Bogner เป็นอะไรประมาณนั้นอ่ะผมจะไว้ที่เดิมเนาะไปซ้อนกันไว้ที่ user หนึ่ง ประมาณนี้อ่า อันนี้เป็น Mesa แล้วเนาะ cab Mesa เราต้องเล่นกับพวก Mesa Rectify ลืมเอา Acoustic Sim ออก อันนี้คือเปิดแค่ Amp Rectify แล้วก็ Reverb เท่านั้นเนาะ เพิ่มเกมมาอีกได้ เปลี่ยนเป็นโหดไปกว่านั้นอีก Bogner นะ มากนะ อันนี้แค่ใช้ตัว เปิดอยู่อะไรบ้างนี่ อี คิว อันนี้ก็คือเปลี่ยนจาก preset ปกตินะ เป็น preset ของ เจ ซี Clean ด้วยซ้ำนะฮะ ไม่ได้เป็นของตัวที่เป็น เสียงแตกนะฮะ เนี่ยนะ ข้อดีอีกอย่างคือเราสามารถที่จะเอาเสียงแตกเข้ามาใส่ได้อีกเนาะตามความต้องการเรา ตัวนี้ไม่ได้ใส่ noise gate เหรอ <laughs> noise gate ไม่มี ปิดคอมก็จะเงียบเหมือนกันเนาะ ผมจะเอา distortion หรืออะไร ใส่เข้าไปดูที่มันจะโหดมากกว่านี้หรือเปล่า เอาใส่ ตรงนี้เข้าไป โอ้เสียงมันเยอะมากนะเรา Metal Zone ใส่เข้าไปสิ เอาสอนไม่ได้อะเอาไม่เป็นไร วางไว้ โอ้วีดวีดวีด วันนี้มันคือไม่ได้ใส่ noise gate เลยนะเอา noise gate มาวางนิดนึงก่อน เงียบเลยนะพอใส่ noise gate ปั๊บเงียบกริบเลยเนี่ยไหม ดูเสียงเดิมนะถ้าเป็น สี่คูณสิบสอง เสียงที่เขาให้มามันมีมิติกว่าเนาะ เสียงที่เขาให้มาอยู่แล้วมันเสียงมันมีมิติมากกว่าเสียงที่เราเอา cab มาใส่นะดูนะตัวนี้แต่นี่ก็ไม่รู้อย่างว่ามันเป็น cab อะไรเดี๋ยวผมลองอะไรที่มันดูแบบเป็นสไตล์แบบเมทัลหน่อยดีกว่าเพราะว่าผมว่าส่วนใหญ่ก็จะชอบแบบแนวเสียงแตกกันมากกว่าเนาะอ่ามีมี Bogner อยู่อ่าโอเค เป็นของ Bogner เลยนะฮะดู จอไงระหว่างความโหดนะ Bogner กับเอ่อ พวก Rectify เนาะผมว่า Bogner มันจะแบบมีความโหดกว่าหนาๆกว่า มาลองดูแล้วใส่ cab ตัวนี้ออกไปจะเสียงไงแต่ว่าเสียงเดิมๆยังยังการันตีว่าเสียงเดิมๆเขาก็ดีกว่าอยู่ในเครื่องนะเพราะมันมีมิติอ่ะมันมีมิติของการจ่อไมค์อะไรแบบนี้แต่พอเรามาใส่ พวก ที่เราโหลดมาเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันมาไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะครับผมอันนี้ Bogner อยู่นะ ก็คือเดี๋ยวใส่ Bogner ไป คือ IR ตัวใหม่ที่เราใส่ไปเอาไป IR เดิมที่เราเป็นสี่คูณสิบสองนะ เขามีแปดคูณสิบสอง อ่ะแล้วลองดู Bogner ใส่เข้ามา เห็นป่ะ ไปเป็นสี่คูณสิบสอง เห็นไหมมิติของเสียงมันต่างกันจริงๆ ผมว่ายังไงเสียง IR ที่เขาให้มาดีอยู่แล้วนะไม่ต้องไปไม่ต้องไปทำดีกว่านะประมาณนะหนึ่งคูณสิบสอง สู้เสียงมาจาก preset ไม่ได้ <laughs> โรงงานนะผมก็หลายน้องหลายคนก็อยากจะหานะอยากจะหามาใส่ผมว่า ไม่ไม่ค่อยดีนะสู้ของเดิมไม่ได้จริงๆต้องบอกว่างั้น ของเดิมเสียงเขามาดีกว่าเยอะแม้แต่ original นะลองดู ต้องบอกว่าอ่ะสรุปเลยดีกว่า IR ที่เขาทำมาให้เราไปโหลดเนี่ยผมว่าคุณภาพมัน สู้กับ IR ที่อยู่ในเครื่องปกติไม่ได้นะฮะ ก็คือไม่ควรไปเปลี่ยนดีกว่า <laughs> ใช้ IR ของมันเอง เนี่ยดีกว่าเยอะ จากจากจากที่ลองมานะฟังเสียงก็น่าจะได้ยินกันนะลองหนึ่งคูณแปด เสียงมันดูมีมิติมากขึ้นนะลองหนึ่งคูณสิบนะ ได้หมด จะไม่เห็นชัดๆเลย สี่คูณสิบมา สิบสอง แปดคูณสิบสอง คอนเสิร์ตเลยนะเนี่ยแปดคูณสิบสองเนี่ย <laughs> เสียงแบบมิติมากอ่ะลอง สำหรับโหลดมาโบกเนอร์ เห็นไหมมิติต่างกันเยอะจริงๆที่เขาทำมาสำหรับ BOSS GX ร้อย พอแล้วนะไม่ต้องใส่ นะนี่ เรายังปรับระยะมาห่างไมค์พวกอะไรพีทรง preset นะชัดเจนเลยความเปลี่ยนแปลง ระยะห่างไมค์อะไรต่างๆ นี่ สามเซนสองเซนหนึ่งเซน center ได้หมด นะโอเคน่าจะชัดเจนนะนะสำหรับน้องๆนะที่สงสัย ว่า เอฟเฟกต์ตัวเล็กๆที่เราใช้งานที่เราซื้อกันเนี่ยอยากจะได้พวก TANK-G กับพวกเนี้ย เสียงคุณภาพมัน พอจะ ใส่ IR ใส่แอมแล้วมันจะเท่ากันกับตัวเครื่องใหญ่ๆไหมเห็นไหมพอเราเอาตัว IR ที่เราโหลดมามาใส่อะมันไม่ได้ดีขึ้นนะมันไม่ได้จะทำให้เครื่องที่แพงๆมันแพงขึ้นไปอีกไม่ใช่นะแย่ลง <laughs> จริงๆแย่ลงเสียงที่เขามาจากโรงงานดีกว่าเยอะนะฮะ นะต่างกันเยอะที่ผมทดสอบให้ดูแม้แต่ original มิติเสียง ไม่ยังยังยังห่างชั้นกันพอสมควรเลยนะสำหรับ ชุด IR และแอมที่จะ เอามาใช้งานเนาะนี้สำหรับคนที่ต้องการจะบันทึกเสียงด้วยอะไรด้วยเนี่ยผมว่าไงรุ่นใหญ่ๆอ่ะคุ้มกว่าแล้วก็เสียงมิติมากกว่าแล้วก็สามารถทำให้คุณภาพเสียงได้สูงกว่าแน่นอนนะฮะ สำหรับตัวเล็กๆเอาไว้เล่นขำๆก็เอาไว้เล่นออกงานอะไรก็พอได้สบายมากไม่มีปัญหาเพราะว่ามันไม่ต้องการรายละเอียดของเสียงมากแต่ถ้าบอกว่าเป็นสไตล์คนที่แต่งเพลง arrange ต่างๆเนาะแล้วก็คนที่อัดเสียงพวกอะไรต่างๆยังไงตัวใหญ่ก็ได้คุณภาพเสียงสูงกว่านะฮะ เยอะมากนะสูงกว่าเยอะมากจริงๆนะประมาณนั้นโอเคน่าจะเห็นภาพได้ชัดว่าเราควรจะเติม IR เข้าไปหรือเปล่า <laughs> ประมาณนั้นอันนี้คือ IR ที่โหลดจากทั่วไปเนาะไม่ใช่ IR ที่มาจากของเขานะถ้ามามาจากมาจากบอสเองผมว่าน่าจะมีไหมผมไม่แน่ใจคือเคยทำคลิปอยู่ น่าจะมีอยู่แต่ของเขาเนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยผมว่าพอละเนี่ย original หนึ่งคูณแปด หนึ่งคูณสิบ สี่คูณสิบสองอะไรเนี่ย กับเบสพวกอะไรอ่ะเยอะแยะเลยนะพอมากมายแล้วนะไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วโอเคคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ครับลาไปก่อนครับขอบคุณสวัสดีครับ